ควันหลงจากศึกบิ๊กแมตช์ณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมซึ่งเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน 4-4 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนครับ ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้ามีเพิ่มเป็น 49 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงอย่างต่อเนื่อง ทิ้งห่างแบงค็อกยูไนเต็ดรองจ่าฝูง28 คะแนน ส่วนกิเลนผยองรั้งอันดับที่ 9 มี 23 คะแนนครับ หลังจากจบเกมดังกล่าว ต้น นฤบดินทร์ วีรวัฒโนดม แบ็คขวากัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เดินมาขอบคุณแฟนบอลเมืองทอง และก็ได้รับการตอบรับที่หลากหลายครับ มีทั้งการชู mini heart การยกนิ้วโป้ง การปรบมือ แต่ที่ทำให้สะดุดตาคือแฟนบอลบางส่วน ซึ่งชูนิ้วกลางให้ แถมสาดน้ำใส่อีกด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ นอกจากยกมือไหว้ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ก่อนที่มาซาทาดะอิชิอิโค้ชของทีมพร้อมทีมงาน จะเดินเข้ามาพาเจ้าตัวกลับเข้าสู่ห้องแต่งตัว ผู้ใช้ TikTok ชื่อ RS ลุงระวี ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าว โดยที่ได้ชื่นชมกัปตันต้นในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ครับ ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าแบ็คขวารายนี้ ได้ยกมือไหว้แฟนบอลพร้อมด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่เดินเข้ามาหากลุ่มแฟนบอลที่กำลังตะโกนด่าทอครับ ในขณะที่น้องน้ำตาล ทิพนารี วีรวัฒโนดม ดาราสาวซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของกัปตันต้นครับ ได้โพสต์คลิปดังกล่าวลงใน Facebook พร้อมกับแคปชั่นว่า แกก็แรงเกิน ยังไม่ถึงสงกรานต์ครับ นอกจากนี้นายเนวิน ชิดชอบ ประธานบริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็โดนพฤติกรรมแบบนี้ใส่เช่นกันครับ อย่างไรก็ตามครับ ว่ากันว่าเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นชนวนให้แฟนกิเลนผยองเกรี้ยวกราดใส่กัปตันต้นขนาดนี้ น่าจะเป็นจังหวะที่ทีมบุรีรัมย์ตีเสมอได้ 4-4 แล้วนฤบดินทร์วิ่งดีใจผ่านมานั่งสำรองเมืองทองยูไนเต็ดก่อนที่จะโต้เถียงกับมาริโอ ยูรอฟสกี้ด้วยครับ
ไอ้เหี้ย โคตรมัน
สำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ของแฟนบอลต่อเหตุการณ์ดังกล่าวมีดังนี้ครับ สาเหตุจากการวิ่งดีใจอ้อมมานั่งสำรองของเมืองทองหรือเปล่าที่โดนแจกกล้วย การแสดงออกบอกได้เลยพี่เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีการศึกษาถูกสอนมาดีเอ็นดูในความไหว้ค่ะ ฟุตบอลมีแพ้มีชนะมีเสมอน่าจะมีน้ำใจนักกีฬานะครับจบเกมแล้วเราก็เป็นคนไทยด้วยกัน ถือเป็นคำอวยพรให้กัปตันต้นนำทีมบุรีรัมย์ไปสู่แชมป์จ้า น้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะชื่นชมนักฟุตบอลโดนกระทำแบบไม่ให้เกียรติกันยังยืนไหว้และยิ้มให้แฟนบอล Siam Football Channel ของเราด้วยนะครับ